เปล่าขึ้นได้ไหม อ่ะเร็ว
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นนี่ขึ้นรถดิ ขึ้นรถ
ขึ้นรถกับป๊าดิแม่หลบทางให้อ่ะป๊าขึ้นรถไปกับป๊า
เร็ว
ป๊าขึ้นรถไปกับป๊าเร็ว
มา
อ่ะอึ๊บขึ้นดีๆ เกาะหน้าเกาะหน้า
ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ก่อนนี้ยืนก่อนนี้นะ เร็วเร็ว
อ่ะก็วิ่งตามหมอเขาจะวิ่งตามหมอ อ่ะไปป๊าเลี้ยว ป๊าไปแล้วนะ เออ เอาเร็ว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  เร็วเร็วเร็วป๊าไปแล้ว เอาป๊าพอไม่ขึ้นกับป๊า พอไม่ขึ้นกับป๊า อะไร เอาป๊าหนีแล้ว เอาพอก็ขึ้นดิเอาขึ้นไป
กันทำประกันฟ้าทำไมล่ะฮะ แน่ ไม่ให้ขึ้นหรือไงแน่ มาขึ้นมา
อึบอึบไปด้วยกันแล้วไปด้วยกันแล้ว โมโห ไปนู่นสิไปกับป๊าเนี่ยตุ๊กตามาทำไมล่ะอ่ะไปเร็วขึ้นรถขึ้นรถเร็วๆไปเที่ยวแล้วเร็วๆป๊าเขาไปเที่ยวแล้ว ไม่ไปแล้วจอดแล้ว เออป๊าไม่ไปแล้วอดเลยอดเลย
เลิก
เออเออ อืมอืม อืม ไหวไหมเหรอไหวไหมไหวไหม เออ
หยุดหยุดหยุดพอ
พอแล้วป้าเขาหยุดละป้าเขาหยุดละ เก็บของเก็บของไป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 ไม่ให้หรอกรางวัลน่ะโอ้